ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพระนครร้อนใจนะคะวันนี้คุยกันเรื่องของสถานการณ์โรคมือเท้าปากนะคะยังอยู่กับนายแพทย์วงวัฒน์ลิ่วลักษณ์นะคะผู้อำนวยการกองควบคุมโรคสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะที่เบรกที่แล้วเราคุยกันโรคมือเท้าปากนั้นก็จะเป็นโรคที่พบกันได้เป็นปกตินะคะเป็นโรคที่เกิดขึ้นทุกๆปีในประเทศไทยรวมทั้งในต่างประเทศเพื่อนบ้านเราก็เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความรุนแรงมากกว่าเราหลายเท่าเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญสามารถป้องกันได้นะคะคือการใช้ชีวิตในประจำวันของเราเรื่องของการรักษาสุขอนามัยรวมทั้งที่สำคัญเลยค่ะสุขภาพของคนเรานะคะมีภูมิต้านทานมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องถามคุณหมอค่ะ
ครับ
กลุ่มเสี่ยงก็จะมีอยู่ด้วยสำหรับโรคมือเท้าปาก ถ้าจะเป็นรุนแรง
คนไข้ที่มี
จะจะจะเป็นพวกจำพวกไหนบ้างที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะค่ะคุณหมอ
ฮะ คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นอาจจะมีโรคที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานนะครับเช่นหรือคนไข้ที่มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคหอบหืดโรคอะไรพวกนี้เป็นกลุ่มที่
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรนะครับ
ค่ะ
นะถ้ามีมีปัญหาเรื่องระบบภูมิต้านทานนะเช่นคนไข้ที่มี ต้องให้ยากดภูมิต้านทานนะครับ
อืม
คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งต้องกินยาพวกกดภูมิต้านทานอยู่การติดเชื้อเกือบจะทุกอย่างเลยฮะ
ค่ะ
จากโรคที่เดิมในคนทั่วไปไม่รุนแรงก็สามารถทำให้โรครุนแรงได้
ค่ะ
ฉะนั้นภูมิต้านทานก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะบอกว่าเมื่อเราติดเชื้ออะไรบางอย่างแล้วเนี่ยโรคจะจะรุนแรงสุดเร็วมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะโรคประจำตัวบางอย่างเช่นโรคหัวใจแต่กำเนิดนะครับถ้ามีการติดเชื้ออะไรที่มันไป
อืม
เกี่ยวข้องกับปอดกับหัวใจปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โรคก็อาจจะรุนแรงได้นะครับ
อืม
โรคที่เกี่ยวกับปอดเรื้อรังอยู่แล้วเช่นเป็นโรคหืดหอบโรคปอดจากบุหรี่
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนหรือเป็นวัยผู้ใหญ่ก็ตามการติดเชื้ออะไรที่ลงไปตรงนั้นมันก็จะทำให้โรคเป็นได้มากขึ้นได้ครับ
ค่ะฉะนั้นถ้าจะพูดง่ายๆก็คือคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับที่มันมีความเกี่ยวข้องกับหัวใจ
ครับผม
สมองใช่ไหมคะแล้วก็ระบบการหายใจปอดต่างๆค่ะอย่างสมองอักเสบนี่ก็ใช่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับผมฮะ ครับผม ครับผมฮะ คือสมองอักเสบนี่หมายถึงว่าตัวเชื้อที่เราที่เราพบในกลุ่มนี้ไปทำให้เกิดการอักเสบของสมองนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วมันทำให้เกิดอาการรุนแรงขึ้นมาได้
ค่ะ
ฉะนั้นยังไม่มีใครบอกได้ว่า คนไข้คนหนึ่งติดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ย ทำไมถึงคนบางคนไม่รุนแรง
ค่ะ
คนบางคนรุนแรงนะบางคนแสดงออกมาด้วยอาการมือเท้าปากแต่ขณะที่บางคนออกมาด้วยการอักเสบของสมอง
อืม ค่ะ
มันคงอาจจะต้องรออีกสักระยะเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เขาลองดูว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่จะกำหนดไหม
ค่ะ
แต่แน่นอนสุขภาพพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นหัวใจนะครับว่าถ้าเราเป็นอะไรแล้วเนี่ยเราจะเป็นมากเป็นน้อยก็อยู่ที่สุขภาพพื้นฐานเราด้วยถ้าสุขเราเป็นคนสุขภาพแข็งแรง
อืม ค่ะ
โดยพื้นแล้วนะฮะไม่มีโรคประจำตัวเราทานอาหารถูกสุขลักษณะเราดูแลสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้มันเหมือนกับเป็นเป็นพื้นของเราเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่เราเจอโรคอะไรก็ตามเราก็น่าจะต่อสู้กับมันได้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านของเราถือว่าสถานการณ์เราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเบาบางกว่าใช่ไหมคะคุณหมอ
ถ้าดูแล้วนะถ้าถ้าบอกถึงสถานการณ์ถ้าดูในประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นข่าวข่าวนะครับ
ค่ะ
ก็อัตราการเสียชีวิตของเขาก็น่าจะน่าจะเยอะ
อืม
กว่านะครับมีเด็กเสียชีวิตห้าสิบกว่ารายจากหกสิบกว่ารายนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คงต้องดูว่าสาเหตุน่าจะมาจากอะไร อาจจะมาจากหลายปัจจัยคงคงต้องไปดูในรายละเอียด
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ สุขภาพหรือเปล่า
ค่ะ
พื้นฐานของเด็กในแต่ละคนที่ป่วย
อืม
นะครับว่ามี เรื่องการดูแลสุขภาพเป็นยังไงการขาดอาหารมีไหม
ค่ะ
นะผมคิดว่าคงต้องไปดูข้อมูลในรายละเอียดซึ่งตอนนี้เราคงอาจจะไม่มีข้อมูลตรงนี้แต่เข้าใจว่าทาง
ค่ะ
คนที่ดูแลผู้ป่วยเขาคงเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์อีกทีฮะ
ค่ะ
ว่าทำไมมันถึงได้เป็นกันเยอะและเสียชีวิตเยอะครับ
ถือว่าในบ้านเรานี่การรับรู้ข้อมูลรวมทั้งการปฏิบัติตน ดีแล้วหรือยังคะคุณหมอคะ
คือณตอนนี้ผมเข้าใจว่าเนื่องจากโรคนี้เราเป็นมาต่อเนื่องนะครับแล้วระยะ
ค่ะ
สองถึงสาม ปีนี้ทุกคนก็รู้สึกจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อืม
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าผู้ปกครองหรือ หรือครูหรือผู้เกี่ยวข้องส่วนใหญ่
ค่ะ
จะเข้าใจมาตรการนะรู้ว่าโรคเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับถ้าเจอแล้ว เนื่องจากโรคมือเท้าปากเป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะครับเป็นแล้วหายได้เอง
ค่ะ
นะครับวิธีป้องกันก็ไม่ยากการเฝ้าระวังว่ามีเด็กคนไหนป่วยแล้วเนื่องจากยังไม่มียารักษาไม่มีวัคซีนโดยเฉพาะ
ค่ะ
เราก็เพียงแต่แยกเด็ก กลุ่มนี้อย่าไปปนกับเด็กที่เป็นเด็กปกติเพื่อจะหยุดการระบาดของโรค
อืม ค่ะ
นะครับแทนที่จะปล่อยให้ระบาดกันไปเรื่อยๆนะการแยกเด็กหรือแม้กระทั่งมาตรการที่เราใช้ก็ตอนนี้ก็คือการปิดโรงเรียน
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อหยุดไม่ให้การระบาดเป็นเป็นเป็นในวงกว้างอันนี้เข้าใจว่า หลายโรงเรียนเข้าใจเรื่องนี้ดีหลายโรงเรียนเริ่มพอเข้าหน้าฝนนะเริ่มแล้วครับ
ค่ะ อืม
พอพฤษภามาทุกคนเริ่ม วางมาตรการ
เริ่มตื่นตัวเริ่มวางมาตรการ
ฮะเริ่มมีการคัดกรองหลายโรงเรียนเขาก็ทำได้ดีเลยนะครับทำตั้งแต่
ค่ะ
ก่อนจะมีข่าวครั้งนี้ด้วยซ้ำไปเพราะเราก็พยายามสื่อสารว่าโรคนี้เราเจอได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับถ้าไปดูสถิติ ตามที่เราเก็บข้อมูลก็มีโรงเรียนปิดมาตั้งแต่มกรานะครับเพียงแต่อาจจะไม่มากเท่าเหมือนช่วงนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้หนึ่งเด็กเพิ่งเปิดเทอมมาตั้งแต่พฤษภา
ค่ะ
ส่วนใหญ่โรงเรียนก็จะเปิดประมาณกลางพฤษภา พอเข้ามิถุนาฝนก็เริ่มมา
อืม
ซึ่งแน่นอน ทางกระทรวงสาธารณสุขเองหรือกรุงเทพมหานครเองเราทำบันทึกเตือนไปหมดแล้วโรคที่มากับหน้าฝน
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกมือเท้าปากปอดบวมปอดอักเสบนะครับ
อืม
โรคหัดพวกนี้ล้วนแต่เป็นโรคที่มันมากับความชื้นฝนทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรวมทั้งพอโรงเรียนเปิดเด็กมาอยู่รวมกัน เมื่อมีคนหนึ่งเป็นโอกาสที่จะระบาดมันก็ง่ายนะครับ
อืมค่ะ
แล้วเด็กมาอยู่รวมกันโดยเฉพาะยิ่งบางโรงเรียนก็จะเด็กจะหนาแน่นนิดนึงนะครับ
ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกโรคนี้จะเกิดมากในหน้าฝนแต่ว่าที่มกรากุมภาเราพบนั่นหมายความว่ายังไงคะคุณหมอคะ
มันก็มีคนไข้มามาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าอาจจะมาแล้วมีเจอผู้ป่วยแล้วไม่
ค่ะ
ไม่ยังไม่มากนะครับด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพอะไรก็จะไม่ค่อยระบาดไปในวงกว้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอกุมภาไปแล้วเนี่ยโรงเรียนปิดหมดครับ
ค่ะ
ไปจนถึงพฤษภา
อืม
ช่วงนั้นก็เด็กก็กระจายกันกลับบ้านหมด
ค่ะ
นะครับฉะนั้นโอกาสที่จะมีการระบาดของโรคบางโรคมันจะน้อยลงไปตามตามสภาพจริงๆ
ค่ะ
แล้วอย่างน้อยเดือนมีนาเมษาร้อน
อืม
นะโรคไวรัสหลายชนิดเจอความร้อนมันก็ตายง่าย
ค่ะ
นะครับโอกาสที่มันจะแพร่แพร่แพร่ต่อมันก็ยากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับฉะนั้นหน้าร้อนก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะช่วยนะครับโรงเรียนปิดก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย
ค่ะ
แต่พอมาหน้าโรงเรียนเปิดรวมถึงหน้าฝนนี่แหละครับมันก็จึงมีเหตุที่ทำให้มีการระบาดได้ง่าย
ค่ะ วันนี้ยังมีรายงานการปิดโรงเรียนอยู่ด้วยไหมคะคุณหมอคะ
ก็ยังมีอยู่นะครับจริงๆแล้วโรงเรียนก็จะปิดอย่างที่ได้กล่าวเลยนะครับว่าการปิดโรงเรียนเป็นมาตรการควบคุมโรควิธีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผมเข้าใจว่าตอนนี้หลายโรงเรียนก็พอได้ทราบข่าวข่าวมีความตื่นตัว
ค่ะ
จากเดิมบอกว่าถ้าอยู่ในห้องเดียวกันปิดเฉพาะห้องถ้าข้ามห้องอาจจะปิดเฉพาะชั้นถ้าข้ามชั้นอาจจะปิดโรงเรียนหลายโรงเรียนเร็วขึ้นเยอะฮะบางทีแค่มีสอง
ค่ะ ค่ะ
สาม สี่รายปิดโรงเรียนละ
อืม
นะครับเพื่อเพื่อหยุดและเพื่อจัดการคลีนและเพื่อทบทวนมาตรการทั้งหมดที่โรงเรียนมีว่า เป็นยังไงบ้างวางระบบระเบียบกันใหม่หรือดูที่ว่ามีจุดอ่อนจุดไหนไหมที่เรายังทางโรงเรียนยังดำเนินมาตรการยังไม่ครบถ้วนยังยังยังโวอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นถือโอกาสทบทวนตรงนี้ฉะนั้นโรงเรียนหลายโรงเรียนก็จะปิดเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับณวันนี้ก็ยังมีอยู่ปิดเท่าที่มีรายงานอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณสิบแห่ง
อืม
นะครับที่ยังปิดอยู่
ค่ะการ ปิดโรงเรียนของแต่ละแห่งเนี่ยหลังจากที่พบมีเด็กนักเรียนป่วยเนี่ยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดไหมคะคุณหมอไม่ไม่จำเป็นต้องปิดได้ไหมคะ
จริงๆถ้าไม่ไม่ปิดเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจได้ว่าเราสามารถป้องกันการแพร่ของเด็กที่ป่วยได้
ค่ะ
นะครับมีหลายประเทศนะครับที่เขาก็ไม่ได้ใช้มาตรการปิดโรงเรียนเขาใช้มาตรการเรื่องการล้างมือเพราะอย่างที่บอกเนื่องจากโรคนี้
ค่ะ อืม
เชื้อมันเข้าทางปาก
ค่ะ
โดยตรง
อืม
ซึ่งเกิดจากการที่เราไปสัมผัสน้ำมูกน้ำลายอุจจาระที่มีเชื้อจากผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วเอาเข้าปาก
ค่ะ
นะครับ การไอจามนี่น้อยมากเลยนะครับส่วนใหญ่จะจากมือนี่แหละครับท่านถ้าเราคิดว่าเราสามารถดำเนินการตรงนั้นได้ดี นะฮะทำเรื่องสุขอนามัยได้ดีมากๆ ฉะนั้นการจะไม่ปิดโรงเรียนก็อาจจะเป็นเป็นเป็นไปได้
ค่ะ
แต่เนื่องจากของเราเนี่ยเรายังคิดว่ายังเป็นมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังแนะนำอยู่นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเจอผู้ป่วยจำนวนสองคนในหนึ่งห้องหรือเจอห้ารายอย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้ก็น่าจะพิจารณาปิด
อืม
เพื่อเพื่อจะหยุดแล้วรวมถึง
เป็นการตัดวงจรแต่ว่าที่ถามเนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างสาธิตจุฬาค่ะคุณหมอปิดไปหกวันแล้วก็เมื่อวานนี้มาเปิดอีกรอบนึงปรากฏว่าก็ไปพบเด็กป่วย
ใช่ครับ ครับ
เหมือนกันหลังจากที่เปิดเรียนมาแล้ว
ครับผม จริงๆเวลาเราปิดโรงเรียนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามักจะต้องลืมต้องแจ้งผู้ปกครองเลยอย่าเพิ่งเอาเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ไปตามจุดเสี่ยงต่างๆเช่น
อืม
พอโรงเรียนปิด หกเจ็ด วันผู้ปกครองอ้าวมีเวลาละพาลูกไปศูนย์การค้าไปเล่นในจุดที่อาจจะมีการรับเชื้อเข้ามาอีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นพอเด็กกลุ่มนี้พ้นระยะฟักตัวรับเชื้อเข้ามาก็มาปรากฏอาการ ในโรงเรียนในขณะที่โรงเรียนเปิดอีกครั้งหนึ่งมันเป็นไปได้ฮะ
อืม ค่ะ อืม
ที่เราจะเจอ
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ผู้ปกครองอาจจะต้องให้ความระมัดระวังนิดนึงถึงแม้ลูกตัวเองอาจจะยังไม่ป่วยนะครับ
ค่ะ
แต่เราคงต้องดูว่า จุดเสี่ยงที่เราจะไปรับเชื้อ เราก็อาจจะต้องเลี่ยงตรงนั้นเช่น เครื่องเล่นต่างๆที่เด็กเล่นรวมกันเยอะๆตรงนั้นถ้าเรามองว่าในช่วงระบาดเยอะๆเราอาจจะต้องหยุดไปก่อน
ค่ะ อืม
อย่าเพิ่งเข้าไปตรงนั้นนะฮะ
ค่ะนอกจากโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็จุดที่เด็กๆไปกันมากๆอย่างศูนย์การค้าตรงตรงสถานที่ไหนที่ที่ทางคุณหมอจะเตือนไปถึงผู้ปกครองบ้างคะ
อันที่หนึ่งก็คือ สถานรับเลี้ยงเด็กทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนมีบางชุมชนอาจจะเป็น
ค่ะ
รับเลี้ยงเด็ก สามสี่ รายตรงนั้นอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างนั้นก็มีโอกาสได้นะครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นก็อาจจะติดกันหมดได้
ค่ะ ค่ะ เออ
นะครับอันที่สองก็คือพวก day care nursery ทั้งหลาย
ค่ะ
โรงเรียน สังกัดที่มีอนุบาลกับประถม
อืม
นะครับได้ยิ่งอยู่ด้วยกันมันมีโอกาสข้ามได้
ค่ะ
นะครับแล้วบางที